รับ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 สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
ต้องแย่งกันคีบนะฮะตอนนี้ฮะ เดี๋ยวหมดก่อนครับ
เลยนะคะคุณพี่เค้กกล้วยหอมเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ ขนมปังทำเองมาใหม่ๆเลยจ้าจะหมดแล้วนะจ๊ะขอดูเนยน้ำตาลหน่อยค่ะไอ้เนยช็อกโกแลต อันนี้จะเป็นถั่วแดงค่ะ
อ่า
นี่ไส้ถั่วแดงอันนี้เป็นหยองพริกเผาค่ะ
หยองพริกเผา
แล้วก็มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวนะฮะโอ้แล้วอันอันไหนนี่ขายดีสุดนะฮะที่ร้าน
ขายดีทุกอันเลย
ขายดีทุกอันเลยค่ะ
ขายดีทุกอย่างเลยเหรอ
ทุกอย่างเลยค่ะอันนี้จะเป็นกาแฟเนยสดค่ะข้างในจะเป็นเนยสด
อ่า
เบคอน อันนี้เป็นพิซซ่าไส้กรอกค่ะ
อ่า
นี่ไส้รวมค่ะจะเป็นไก่หยองแฮมลูกเกด
ครับ รับประกันสดใหม่ทุกวัน
สดใหม่ทุกวันค่ะไม่มีค้าง
ทุกวันจ้ะ หกหกเก้า
ครับไม่มีค้างแน่นอนครับ
ไม่มีค้างแน่นอน
ขายหมดเกลี้ยงเลยครับ
เหลือไม่เยอะแล้วนะจ๊ะคุณพี่มาเร็วสิบบาทสิบบาทจ้า สองจ้า
อืม ถือว่าเป็นคนพลาดครับร้านนี้ครับขายถูกมาก
ก่อนที่จะเข้าไปสู่เนื้อหาและสาระนะครับ ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการจาก เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ มีรถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนเลย จะซื้อไปใช้ก็ได้ หรือว่าจะซื้อไปขายก็ดี ขั้นตอนการประมูลง่ายๆ สบายๆ ไม่ยุ่งยาก ผมฝากลิงก์ไว้ให้ตรง description ใครอยากจะได้รายละเอียดในเรื่องของตัวรถมือสอง ในเรื่องของตัวสินเชื่อ ก็สามารถกดลิงก์เข้าไปติดต่อสอบถามในส่วนของรายละเอียดรถมือสองได้เลยนะครับ แนะนำที่ เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูลนั่นเองฮะ
ครับคุณผู้ชมสวัสดีครับตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเช้าวัดอ้อมน้อยนะครับจังหวัด สมุทรสาครนะครับวันนี้จะมาอัปเดตร้านนะครับที่เคยถ่ายไปแล้วนะครับ ร้านนี้ขายดีมากนะครับเป็นอ่าร้านเบเกอรี่นะฮะ ก็ขายแค่สิบบาทเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันครับว่า ทางร้านเขายังขายดีเหมือนเดิมแล้ว หรือเปล่านะครับ แล้วก็ขนมอ่าเบเกอรี่จะน่าทานแค่ไหนนะครับ
บาทสิบบาทเลยจ้า
ครับคุณผู้ชมตอนนี้ผมอยู่
บาทสิบบาทเลยนะจ๊ะเลือกก่อน
ที่ร้านนะครับ ซนเบเกอรี่นะฮะ
สี่ห้าจ้ะสิบบาท
ก็พิกัดตลาดนัดเช้าวัดอ้อมน้อยนะครับ
หมูหยองไส้กรอกปูอัดแฮมชีสเบคอนมีนะจ๊ะสิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
จังหวัดสมุทร สาครนะครับ ก็วันนี้จะมาอัปเดตนะครับ
เค้กหน้านิ่มแต่แค่บนแผงนะคะ
อัปเดตร้านนะฮะก็ยังขายดีเหมือนเดิมครับร้านนี้นะครับ
บาทเลย
สิบบาททุกอย่างนะครับ
เลือกก่อนนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
หมูหยองไส้กรอกปูอัดแฮมชีสเบคอนมีค่ะ
นี่
สิบบาทสิบบาทจ้ะ
นี่นะฮะ
บาทเลยจ้าเลือกก่อนค่ะ ตะกร้าจากคุณพี่จ๋าเค้กหน้านิ่มเหลือแค่บนแผงแล้วนะจ๊ะครัวซองจะหมดแล้วนะจ๊ะ สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ
ก็มาช่วงสายก็ของจะหมดแล้วนะฮะ ก็ลงของประมาณ สามสี่พันชิ้นนะครับแต่ละวันนะครับ
สิบบาทจากตัวเองสิบบาททั้งร้านเลยหมูหยองไส้กรอกค่ะ ขนมปังทำเองมาใหม่ๆเลยจ้ะจะหมดแล้วนะจ๊ะขอดูเนยน้ำตาลหน่อยค่ะเอ้ยเนยช็อกโกแลต สี่สิบนะคะนี่นี่พี่พี่มาตรงนี้ ขอตะกร้าหน่อยค่ะ สิบบาทจ้าตะกร้าหมดเหลือแค่บนแผงนะคะ สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ มาจ้าสิบบาทเลยจ้าเลือกก่อนจ้าหอมจะหมดแล้วนะจ๊ะ เหลือเค้กกล้วยหอมถั่วแดงจ้าสังขยา เผือกปูอัดเบคอนจ้า ยี่สิบจ้าสิบบาทสิบบาทเลยค่ะ เออพอดีจังหวะจังหวะนรกเลยจังหวะเดี๋ยววันนี้นะนะคะทำ สิบบาทสิบบาทเลยค่ะ สิบบาทเลยจ้า
ต้องแย่งกันคีบนะฮะตอนนี้ฮะ เดี๋ยวหมดก่อนครับ
เลยนะคะคุณพี่เค้กกล้วยหอมเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ
ร้านนี้มาขายกี่โมงนะครับที่นี่ครับ
สี่จ้ะ
ตีสี่จัดร้านตีสี่ค่ะ
ตีสี่
จัดร้านดีสี่พร้อมขาย
พร้อมขายก็ตีห้าค่ะคนก็มีคนเดินแล้ว
ตีห้าก็มีคนเดินแล้ว จ้ะ
อ๋อ ตีห้าถึงประมาณ
ประมาณเก้าโมง
เก้าโมงก็จะ คนซา
ตีห้าถึงเก้าโมงนะฮะก็มาอุดหนุนก็ได้นะครับ
จ้า จ้า
สี่จ้ะห้า หก
สองพันกว่าชิ้นอ่ะ
เจ็ดแปด
อะไรนะฮะ
สองพันกว่าชิ้น
วันนี้นะครับ
อ่า
โอ้โห
วันนี้น่าจะเกือบสามพัน
กับสองสองสองสามพันชิ้นนะครับวันนี้นะครับครับผม
จ้า วันหนึ่งค่ะ
เรามีกี่อย่างครับขนมนี่ครับ
โอ้โห
สามสิบกว่า สามสิบกว่าชนิดได้ไหม
สามสิบกว่า
ได้สามสิบกว่า
สามสิบกว่าชนิด
สามสิบกว่าชนิดนะฮะ
จ้ะ มีมากกว่านี้อีกสิบบาท
ได้ตะกร้ายังจ้า
ครับ
ทั้งร้านเลยจ้า
ทาง
สิบบาทเลย
ทางร้านนี้ก็ขายส่งด้วยใช่ไหม
ขายส่งด้วยค่ะ
ขายส่งด้วยนะฮะเบอร์อะไรนะฮะที่ร้าน
ศูนย์หกห้าค่ะหกหกเก้าสี่หนึ่งสี่ห้าค่ะ
อ่าศูนย์หกห้า ครับ ครับ ก็ เฟซบุ๊ก อะไรนะฮะ
อ่า
เฟซบุ๊ก เป็น ของเราเป็นเป็นโซนโซนเบเกอรี่จ้ะ
หกสิบค่ะ
อ่าซนเบเกอรี่นะฮะถ้าใครสนใจ อ่าก็เข้า
จ้า
ติดต่อที่เพจได้เลย
มา เข้าไปนี่ก็ได้นะเข้าไปสั่งได้นะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ที่ซนเบเกอรี่นะฮะ
มีขนมหลายชนิดเลย
ครับแล้วอ่าราคาส่งนี้ขายขายไงนะฮะ
ก็ส่งในราคาเท่าไหร่
พอพอทราบไหมครับ
ราคานี้เลยค่ะสิบบาท
ราคาสิบบาทนี่เลยค่ะแต่มีแพ็กเกจให้
ราคาสิบบาท พอมีแพ็กเกจให้ถ้าถ้าสั่งเยอะก็จะลดอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
จ้า
มีแถมไป
มีแถมอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อมีแถมอ้าวแล้ว ลูกลูกค้ารับไปสิบบาทงี้จะจะเอาไปขายเท่าไหร่ฮะถ้าคนเอาไปขาย
เขาขายสิบห้ากันค่ะ
มันจะเป็นแพ็กเกจเป็นกล่องพลาสติกกลมๆอะค่ะ
อ๋อ
เราไม่ได้เอามาโชว์
ครับครับครับอืม
จ้ะ
อันนี้ร้านร้านที่ทำเองนะฮะ
ทำเองทุกอย่างเลยค่ะจ้ะทำเองขายเอง
ทำเองขายเอง ครับก็เลยขายได้สิบบาท
ได้ค่ะใช่
นะครับอ๋อ
สิบบาทเลยจ้าเลือกก่อนจ้าเหลือไม่เยอะแล้วนะคะ สิบบาทสิบบาทจะเหลือแต่ช็อกโกแลตแล้วค่ะเหลือห้าชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะคุณพี่
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรบ้างครับเนี่ย
อันนี้จะเป็นถั่วแดงค่ะ
อ่า
นี่ไส้ถั่วแดงอันนี้เป็นหยองพริกเผาค่ะ
หยองพริกเผา
แล้วก็มะพร้าวค่ะ
มะพร้าวนะฮะโอ้
มีเป็นเนยกาแฟค่ะ แล้วก็ไส้มีไส้กรอกพิซซ่าไส้กรอก
พิซซ่าไส้กรอกด้วย
ปูอัดเบคอน
ใช่หมดหรือยังเอ่ย
โอ้นี่มาอีกแล้วนะฮะ
ได้ค่ะ
นี่ลูกค้าเลือก
สิบบาทเลยจ้า
แล้วอันอันไหนนี่ขายดีสุดนะฮะที่ร้าน
ขายดีทุกอันเลย
ขายดีทุกอันเลยค่ะ
ขายดีทุกอย่างเลยเหรอฮะ
ทุกอย่างเลย
ทุกอย่างเลยค่ะ
อันนี้จะเป็นกาแฟเนยสดค่ะข้างในจะเป็นเนยสด
อ่า อ่ากาแฟเนยสด
จ้ะ อือ เบคอน
เพิ่มจ้ะอันนี้นะ
เบคอน
อ่าเป็นโอนค่ะพร้อมเพย์จ้ะ นี่เนยสดจ้ะ
อ่าเนยสดนะครับ
นี่เป็นไส้กรอก
ไส้กรอก
ศูนย์หกห้าค่ะ อันนี้เป็นพิซซ่าไส้กรอกค่ะ
อ่าหน้าพิซซ่าไส้กรอกนะครับ
หกหกเก้า
อันนี้อัลมอนด์นมข้น
แอลมอนด์นมข้นค่ะ
อัลมอนด์นมข้นนะครับอ๋อ
นี่ไส้รวมค่ะจะเป็นไก่หยองแฮมลูกเกด
ครับ รับประกันสดใหม่ทุกวัน
ทุกวันจ้ะ
สดใหม่ทุกวันค่ะไม่มีค้าง
หกหกเก้า
ครับไม่มีค้างแน่นอนครับ
ไม่มีค้างแน่นอน
ขายหมดเกลี้ยงเลยครับ
หมดเกลี้ยงอุ้ย
ร้านนี้นะ
จ้า
รู้จักลูกการันตีจากลูกค้านะครับดูครับ
ได้ค่ะการันตีจากลูกค้า
สิบบาทสิบบาทจ้าเลือกก่อนค่ะ
น่ารักทุกคนเลยค่ะ
อันนี้ช็อกโกแลตนะคะ
ครั้งครั้งไอ้ครั้งที่แล้วมานี่มาถ่ายไม่ทันนะฮะ
นี่สิบชิ้น
ยี่สิบจ้าสองร้อยค่ะ
โอ้โห
สิบหรือยี่สิบอันนี้
นี่สิบ
อ๋อสิบค่ะหนึ่งร้อยค่ะ สิบบาทสิบบาทเลยค่ะเลือกก่อนจ้า ของเหลือไม่เยอะแล้วนะคะช็อกโกแลตของใครเอ่ยสามชิ้นจ้า
โอ้นะลูกค้าเต็มหน้าร้านตลอดครับ
สิบบาทสิบบาทเลยจ้าเลือกก่อนจ้า
ทุกวันค่ะทุกวันอาทิตย์เลย
ครับทุกวันอาทิตย์เลย
คุณพี่ขอบคุณค่ะสิบบาทสิบบาทเลยจ้าเลือกก่อนจ้า เหลือไม่เยอะแล้วนะจ้าครัวซองจะหมดแล้วนะคะ
วัดอ้อมน้อยนี่วันวันอาทิตย์นะฮะ
ใช่ค่ะวันอาทิตย์
อืมแล้ววันจันทร์วันอ่าถึงวันอ่าเสาร์เหรอฮะ
ไม่ได้มาค่ะมีมาแค่วันอาทิตย์
อ่าแล้วไปขายตรงไหนบ้างอะนะ
วันอังคารกับวันศุกร์อยู่พระรามสองค่ะวันพุธหยุดค่ะพฤหัสกับเสาร์อยู่แยกทศกัณฐ์ค่ะ
อ๋อครับผมหยุดทุกวัน
พุธจ้ะ
หยุดทุกวันพุธนะครับ อ๋อ
เหนื่อยเหนื่อย
ไม่มีตลาดลงเลย
เหนื่อย แม่บอกไม่มีเวลานับตังค์
ป่านนี้ได้นับยังไม่รู้ตังค์อ่ะเรียงแบงค์ยังก็ไม่รู้
ขุดหลุมไว้ขุดหลุมไว้
ขาย ขายดีจนต้องอ่าต้องหยุดนับเงินก่อนนะครับ
หยุดนับเงินน่ะ
โอ้โห
สิบบาทเลยค่ะเลือกก่อนจ้า
ยอมรับเลยร้านนี้ สุดยอดจริงครับ
เครื่องนับเงินนะ
<laughs>
สิบบาทเลยค่ะเลือกก่อนจ้า
มาครับคุณผู้ชมเรามาชิมกันนะครับ
เลือกก่อนค่ะ
อันนี้เป็น ขนมปังไส้สับปะรดนะครับ
จ้า แม่ขอเก้าร้อย
ไปสูตรไปสูตรกินนะครับเป็นไงครับ หอมนะครับ
สิบบาทจ้า
หอมอ่าเนยนะฮะ
สิบบาทจ้าคอนเฟกต์
ชิมมันครับ
ที่ปรุงรับเราไปตัก
อืม ขนมปังนุ่มมากนะฮะแล้วก็ ตัวไส้นะฮะ ไส้อ่าสับปะรดนี่จะออกหวาน หวานหอมครับ อืมขนมปังนุ่มครับ อืม ถือว่าไม่ควรพลาดครับร้านนี้ครับขายถูกมาก ก็มาอุดหนุนกันได้นะครับ ตลาดเช้าวัดอ้อมน้อยนะครับ
สิบบาทแต่ได้ตะกร้ายังตัวเอง ขอตะกร้าหน่อยค่ะ
ก็ ลูกค้ายังเข้ามาหยุดเลยนะฮะ
นี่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  เขามีอีกด้วยเหรอ
ค่ะก็ฝากร้านด้วยนะคะ ขนมปังสิบบาทค่ะทำใหม่ๆเลยค่ะทำใหม่ทุกวันหมดทุกวันนะคะ
ครับ
ไม่มีค้างไม่มีเหลือค่ะ
ครับ
มีประมาณสามสิบกว่าไส้ค่ะ มีเค้กหน้านิ่มด้วย
ครับ
แล้วก็บราวนี่ครีมฮอนค่ะ
ครับ แล้วก็ ขายกี่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับ
เอ่อถ้าวันอาทิตย์นะคะที่ตลาดวัดอ้อมน้อยนะคะ มาประมาณตีห้าถึงเก้าโมงเช้าค่ะ
ครับผม
ช่วงคนเยอะๆก็จะหกเจ็ดโมงอะค่ะ คนจะเยอะค่ะ
ครับเรามีขายที่ไหนบ้างนะครับ
แล้วก็มีวันอังคารใช่ไหม
อังคารกับศุกร์
วันอังคารไปอังคารกระสุค่ะกรีนเวลที่บิ๊กซีพระรามสอง
ครับ
ค่ะ แล้วก็วันพฤหัสกับเสาร์ค่ะสี่แยกทศกัณฐ์
ครับผม
ตลาดเช้าสี่แยกทศกัณฐ์ค่ะ
ครับ เบอร์
ก็เยอะเหมือนกัน
อืมแล้วเบอร์เบอร์โทรที่ร้านเบอร์อะไรนะฮะ
เบอร์โทรนะคะ ศูนย์หกห้า ค่ะ หกหกเก้า สี่หนึ่งสี่ห้า ค่ะ
ครับโทรมาหาเอ่อคุณอะไรนะฮะ
คุณปุ๊กค่ะโทรมาได้เลยค่ะ
คุณปุ๊ก นะครับ หรือ
ขนมขายส่งสิบบาททุกอย่างเลยค่ะ
ครับ
แล้วถ้ารับไปขายต่อค่ะ เขาก็จะขายกันสิบห้าบาทยี่สิบบาท
อืม
เราจะมีแพ็กเกจเป็นถ้วยกลมๆเป็นเป็นกล่องพลาสติกค่ะ
ครับ
เพจนะคะขนมปังสิบบาทค่ะซนเบเกอรี่ค่ะ
ซนเบเกอรี่
ใช่ค่ะ
นะครับโอเคขอบคุณมากเลยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ ใครที่กำลังมองหาซื้อรถไว้ใช้ รถมือสองราคาถูก ออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์สามารถกรอกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ